ผมจ้องมองข้อความที่น้องสาวของผมส่งมาให้ เธอเล่าว่าตัวเองได้ไปเจอกับเรื่องสยองขวัญที่เกี่ยวกับห้องดนตรีของโรงเรียน พร้อมทั้งหลังจากนั้นเธอได้สนิทกับผีสาวที่อยู่ในห้องอีกด้วย เฮ้ย เสียงถอนหายใจของผมดังไปทั่วห้อง ผมไม่ได้เหนื่อยใจกับสิ่งที่เธอเล่าหรอกนะ เพราะเรื่องสยองขวัญแบบนั้น ผมก็เคยเจอมาก่อนแล้วนี่นะ แต่สิ่งที่ทำให้ผมเหนื่อยใจก็คือ เงินเก็บของผมในตอนนี้มันหมดไปแล้ว เมื่อเงินเก็บหมดก็ได้เวลาหางานทำ แต่ที่โชคดีก็คือ ผมได้งานมาแล้ว มันเป็นงานที่ให้ผมไปเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อ โดยที่ค่าจ้างของงานนี้สูงเอามากๆ สูงชนิดที่ว่าทำงานเพียงวันเดียว ผมอยู่ได้เป็นเดือนเลยทีเดียว งานง่ายๆแบบนี้ ผมจะปฏิเสธทำไมล่ะ จริงไหม ผมใช้เวลาไม่นานในการเดินทางมาถึงที่ทำงาน มันเป็นร้านสะดวกซื้อที่ดูเก่านิดหน่อย แต่ก็ดูปกติเหมือนร้านสะดวกซื้อทั่วๆไป แถมข้างในก็ยังมีลูกค้าอยู่บ้าง ทำให้ผมไม่ได้รู้สึกกังวลสักเท่าไหร่ สวัสดีครับ ผมก้าวเข้าไปในร้านก่อนจะมองหาพนักงานเพื่อยื่นใบสมัคร จนกระทั่งผมมองไปเห็นหญิงสาวที่มีผมสีแดงยาวคนหนึ่ง ที่กำลังใส่ชุดยูนิฟอร์มของร้านยืนอยู่ที่เคาน์เตอร์ ขอโทษนะครับ คือผมยังไม่ทันที่ผมจะได้ถาม หญิงสาวคนนั้นก็พูดสวนผมกลับมาว่า พนักงานใหม่เหรอ โอ้ ดีใจจังเลย หญิงสาวคนนั้นพูดด้วยน้ำเสียงที่ดูตื่นเต้น ก่อนจะชี้มือไปทางประตูเข้าห้องพนักงาน ฉันเตรียมชุดไว้ให้แล้วนะ ใส่เสร็จก็ออกมาแล้วกัน ผมพยักหน้ารับคำก่อนจะก้าวเท้าเข้าไปภายในห้อง ผ่านไปสักพัก ผมก็เดินออกมา พร้อมกับชุดพนักงานของร้าน น่าแปลกที่มันใส่สบายราวกับชุดนี้ตัดขึ้นมาหลังจากที่วัดตัวของผมมาก่อนแล้วยังไงอย่างนั้นเลยทีเดียว แต่ผมก็สลัดความคิดฟุ้งซ่านนั้นในหัวออกไป บางทีตัวของผมอาจจะเป็นไซส์มาตรฐานก็ได้นะ โอ้ หล่อมากเลยเนี่ย ฉันดีใจมากเลยนะ ที่นายตัดสินใจจะรับงานที่นี่อ่ะ หญิงสาวคนนั้นเดินเข้ามาหาผม ก่อนจะชมตัวของผมยกใหญ่ บอกตรงๆ ผมเขินไม่ใช่เล่นนะเนี่ย เอาล่ะ ถ้างั้นรออยู่ตรงนี้แป๊บนึงนะ หญิงสาวคนนั้นเดินผ่านผมเข้าไปในห้องพนักงาน แต่ท่าทีของเธอมันทำให้ผมแปลกใจอยู่นิดหน่อย เพราะเธอเดินพร้อมกับเอาหลังชนกำแพงไปด้วย เป็นคนที่แปลกจริงๆเลยนะ ผ่านไปสักพัก เธอก็เดินเข้ามาหาผม ก่อนจะยื่นกระดาษบางอย่างมาให้ เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยฉันจะต้องขอตัวไปพักก่อนนะอย่าลืมอ่านไอ้นี่ด้วยล่ะ ผมหยิบกระดาษขึ้นมาจากมือของหญิงสาว ก่อนจะเห็นว่า เธอเดินกลับไปด้วยท่าทางพิลึกพิลั่นอีกครั้งหนึ่ง ผมส่ายหัวให้กับเรื่องแปลกๆที่เจอในวันนี้ก่อนจะคลี่กระดาษออกมา แล้วก็ได้เห็นข้อความว่า สวัสดีพนักงานใหม่ ทางเรารู้สึกซาบซึ้งสุดหัวใจที่คุณตอบตกลงในการมาเป็นพนักงานใหม่ภายในร้านสะดวกซื้อของเรา มันเป็นเรื่องที่ดีที่สุดในรอบครึ่งปีนี้เลยตามที่คุณได้อ่านรายละเอียด เมื่อเสร็จงานแล้วเราจะจ่ายค่าจ้างให้กับคุณทันทีแลกกับการที่คุณจะต้องมาดูแลลูกค้าเอาแต่ใจของทางเรานิดหน่อย แต่ไม่ต้องกังวล หากเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงใดๆขึ้นมา ทางเราก็ได้เขียนกฎที่จะสามารถช่วยคุณเอาไว้ได้แล้ว กฎในการทำงานภายในร้านสะดวกซื้อ ข้อที่หนึ่ง งานของคุณจะเริ่มตั้งแต่ แปดนาฬิกาจนถึง สิบหกนาฬิกา ให้คุณใส่ชุดยูนิฟอร์มของทางร้านและยืนตรงเคาน์เตอร์ให้เรียบร้อย ปกติแล้วสิ่งที่คุณจะต้องทำมีเพียงบริการขายของให้กับลูกค้าเพียงเท่านั้น เราขอเตือนว่า อย่าออกไปยืนนอกเคาน์เตอร์โดยไม่จำเป็น และหากถึงเวลาเลิกงานของคุณ ให้ไปยืนที่หน้าประตูห้องพนักงานและเคาะประตูสามครั้ง หากไม่มีเสียงอะไรตอบกลับมาให้คุณเข้าไปเปลี่ยนชุดแล้วกลับบ้านได้ทันที แต่ หากมีเสียงพูดตอบกลับมาให้คุณยืนรอสักพักจนกว่าพนักงานในกะถัดไปจะออกมา คุณถึงจะสามารถเข้าไปในห้องได้ ข้อที่สอง เราอยากให้คุณจดจำกฎข้อนี้เอาไว้ให้ขึ้นใจ ร้านสะดวกซื้อแห่งนี้ไม่ได้มีบริการเฉพาะคนเป็นๆในบางครั้งก็จะมีลูกค้าที่ดูแปลกนิดหน่อยมาใช้บริการบ้าง แต่เราขอให้คุณใจเย็นกับพวกเขาสักหน่อยหนึ่ง หากคุณทำตามกฎมันจะไม่มีสิ่งไหนที่เป็นอันตรายกับคุณหรอก ข้อที่สาม หากคุณเห็นลูกค้าคลานเข้ามาในร้าน แสดงว่าคุณคงได้เจอกับแมงมุม มันเป็นชื่อที่ทางเราตั้งขึ้นมาจากรูปร่างลักษณะพร้อมทั้งความสามารถของพวกเขา หากคุณได้เจอกับเหล่าแมงมุม เราขอแนะนำให้คุณอย่าละสายตาไปจากพวกเขา เพราะแมงมุมพวกนี้เป็นประเภทที่ชอบเล่นงานเหยื่อในยามเผลอเป็นที่สุด เราขอให้คุณไม่ต้องกังวล ปกติแล้วพวกเขาจะเข้ามาซื้อสิ่งของประเภทไม้แหลมๆ หลังจากซื้อเสร็จ พวกเขาจะไม่มารังควานคุณอีกเลย ข้อที่สี่ หากคุณเห็นลูกค้าที่เดินหันหลังเข้ามาในร้าน ให้คุณรู้ไว้เลยว่า พวกเขาคือคนที่ตายอย่างไม่รู้ตัว พูดง่ายๆก็คือ คนที่เพิ่งตายมาได้ไม่นาน และยังไม่รู้ว่าตัวเองได้ตายไปแล้ว คุณแทบจะไม่ต้องทำอะไรกับลูกค้าประเภทนี้ เพราะพวกเขาจะทำตัวเหมือนกับลูกค้าปกติทุกประการ แต่มีสิ่งที่คุณจะต้องระวังเอาไว้ก็คือ หากคุณเห็นว่าลูกค้าที่เดินหันหลังคนไหนกลับมาเดินเป็นปกติ ให้ทำตามกฎข้อที่เก้า ข้อที่ห้า ถ้าคุณเห็นว่าประตูของร้านถูกเปิด แต่ไม่มีใครเดินเข้ามา แสดงว่าคุณคงกำลังเจอกับมะลิ เธอเป็นเด็กนักเรียนที่ชอบมาซื้อเมล็ดพันธุ์ดอกไม้ในร้านของเราอยู่เสมอ เรียกได้ว่าเป็นลูกค้าประจำเลยทีเดียว หากคุณได้เจอกับเธอ ขอเพียงแค่หลับตาลง แล้วรอให้เธอพูดว่า
คิดเงินด้วยค่ะ
หลังจากนั้นคุณจะต้องลืมตาแล้วทำการคิดเงินให้กับสินค้าที่เธอต้องการ ก่อนจะนำมันไปวางไว้ที่หน้าร้าน และยืนหลับตาอยู่ตรงนั้น อีกสักพัก สินค้าที่คุณวางไว้จะถูกแทนที่ด้วยเงินในจำนวนที่ถูกต้อง ไม่ขาดไม่เกินสักบาทเดียว ข้อควรระวัง หากคุณรู้สึกง่วง หรือคิดว่าตัวเองกำลังจะสลบ ให้รีบทำตามกฎข้อที่เก้า ข้อที่หก มาถึงลูกค้าคนสุดท้าย เขาจะเดินเข้ามาพร้อมกับรอยยิ้มบนใบหน้า ถึงจะเห็นว่าเขายิ้มอย่างเป็นมิตรก็ตาม แต่เราขอบอกไว้ก่อนเลยว่า เขาเป็นลูกค้าที่เอาใจยากที่สุดแล้ว เขาคือนักสะสม ปกติแล้วเขาจะเข้ามาในร้านเพื่อซื้อของกินเล่น แต่จุดประสงค์จริงๆของเขาก็คือ การตามหาชิ้นส่วนใหม่ๆต่างหาก เพราะฉะนั้นระวังคำขอของเขาให้ดี หากเขาพูดกับคุณว่า ฉันสนใจชิ้นส่วนร่างกายของคุณ รีบดึงเส้นผมของคุณให้กับเขาภายในสิบวินาทีซะ ถ้าคุณทำสำเร็จแล้วแล้วก็ นักสะสมจะไม่มายุ่งกับคุณอีก อย่างน้อยก็ยามที่คุณอยู่ภายในร้าน ข้อที่เจ็ด หากคุณทำผิดกฎหรือเกิดเหตุการณ์ดังต่อไปนี้ ให้ทำตามกฎข้อที่เก้าทันที คุณออกไปจากเคาน์เตอร์โดยพลการ คุณส่งมอบเส้นผมของตัวเองให้นักสะสมไม่ทันเวลา คุณรู้สึกว่าภายนอกร้านมืดกว่าปกติ ข้อที่แปด รายชื่อเหล่านี้คือพนักงานประจำของร้านเรา สนิทกับพวกเขาไว้หน่อยล่ะ ลุงอเนก เขาเป็นยามกะดึกจากโรงเรียนในย่านนี้นะ ปกติแล้วเขาจะมาทำงานในช่วงเวลา หกโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็น และอาจจะมีบางครั้งที่ลุงอเนกจะเข้ามาภายในร้าน เราหวังว่าคุณจะตั้งใจทำงานเมื่อเขาเข้ามานะ คุณลุงเขาไม่ชอบคนที่ไม่ตั้งใจทำงานนะ สีนวล เธอเป็นแมวดำที่จะเข้าทำงานมาในช่วง สามโมงเย็นจนถึง หกโมงเย็น หน้าที่ของสีนวลก็คือการกำจัดเศษขยะประเภทต่างๆที่ลูกค้าทิ้งเอาไว้ ปกติแล้วคุณจะเจอกับเธอได้เพียงแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้น หากอิงตามเวลาทำงานของคุณ แต่คุณจะอยู่เล่นต่อกับเธอก็ได้นะ ปกติแล้วที่เธออยู่เป็นประจำก็คือสวนสาธารณะข้างโรงเรียน ริตา หญิงสาวที่มีผมและในตาสีแดงสด ปกติแล้วเธอจะเป็นพนักงานที่ทำงานทั้งวัน แต่เพราะคุณได้เข้ามาทำงานในช่วงกะเช้าทำให้งานของเธอเปลี่ยนเป็นช่วง สี่โมงเย็นจนถึง แปดโมงเช้าของอีกวัน ทางเราคิดว่าคุณคงจะได้เจอกับเธอแล้วนะ แต่เราขอเตือนคุณไว้สักหน่อย ริตาเนี่ยเป็นคนที่ห่วงแผ่นหลังของเธอเอามากๆ เพราะฉะนั้น อย่าพยายามมองไปที่หลังของเธอเชียว ข้อที่เก้า ในลิ้นชักของเคาน์เตอร์ชั้นบนสุดมีมีดเล่มหนึ่งวางไว้อยู่ ใช้มันแทงมือของคุณซะ หลังจากนั้นริตาจะออกมาจากห้องพักพนักงานทันที ให้คุณวางมีดที่เพิ่งจะแทงมือไว้บนเคาน์เตอร์ หลังจากนั้นเธอจะจัดการทุกอย่างแทนคุณเอง ทั้งหมดนี้คือกฎที่คุณจะต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเอง เราจะจ่ายเงินตามจำนวนหลังจากเสร็จสิ้นงานในวันนี้ ขอให้คุณโชคดี ผมทิ้งตัวลงที่เคาน์เตอร์ และจะอ่านกฎทั้งหมด ก่อนจะคิดว่าทำไมตัวเองถึงต้องตกอยู่ในสถานการณ์ยากลำบากแบบนี้อีกครั้งนะ เฮ้ย ลาออกทันไหมเนี่ย ในระหว่างที่ผมบ่นพร้อมกับถอนหายใจออกมา เสียงแจ้งคนก็ดังขึ้นมา ยินดีต้อนรับครับครับ เสียงของเสียงพูดของผมสะดุดหลังจากที่เห็นคนที่เดินเข้ามา ที่จริงแล้ว เขาก็ไม่ใช่ลูกค้าแปลกๆที่ระบุไว้ในกฎหรอกนะ แต่ถ้าจะให้ผมเดา คุณลุงคนนั้นมีใบหน้าบิดเบี้ยว พร้อมทั้งใส่ชุดยูนิฟอร์มสีฟ้า ลมหายใจของผมเริ่มสั่น เพราะความกลัว ก่อนจะได้ยินเสียงของคุณลุงคนนั้นพูดขึ้นมาว่า เธอเองนะเหรอ พนักงานใหม่ ตั้งใจทำงานนะ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของกฎในการทำงานภายในร้านสะดวกซื้อ ซึ่งเป็นเรื่องราวจาก Rules of Horror ของเว็บไซต์เด็กดีโดยคุณย่าดอกขาวนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ของเว็บไซต์ต้นทางไว้ที่เครดิตใต้คลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเพื่อนๆคนไหนที่ชอบเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าและชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับผมและที่สำคัญนะครับใครที่ฟังและยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังใน อี พี ถัดไปนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอลาไปก่อนแล้วไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ